นะครับ ทีนี้นะครับ ไฟเลี้ยงรีเลย์นะฮะจะมาจากเส้นนี้นะครับนี่นะเห็นไหมฮะมาจากเส้นนี้นะครับ นี่ jumper นะครับข้ามมานะครับ เข้ามาที่รีเลย์เลยนะครับตรงนี้นะครับเข้ารีเลย์นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ขา C ทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ขา E ลงกาวนะครับ ทีนี้ ขา base นะครับของทรานซิสเตอร์ก็จะมีนะครับ IC นะตรง IC เนี่ยขานี้นะ มานี่นะ นะครับ ถึงจะ ทรานซิสเตอร์ถึงจะทำงานนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องตรวจสอบดูทรานซิสเตอร์อาจเสียเองขาดเองนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต้านทานตัวอื่นใดนะครับที่ทำงาน ส่งไฟมา bias IC นะ ก็ดูนะครับค้นหาดูหรือว่าจะเป็นที่ IC เสียเองนะครับ ทีนี้นะครับผมก็คงจะต้อง ค้นหาจุดเสียนะซึ่งมีไม่กี่ตัวนะครับทรานซิสเตอร์นะครับตัวต้านทานนะครับ IC นะครับมีแค่นี้นะฮะ ค้นหาตัวเสียครับผม มีไม่กี่ตัวครับผมก็คงจะต้องถอดวัด ดูนะครับ ที่เห็นในลักษณะแบบนี้ เคยได้ซ่อมนะครับเคยได้ซ่อม มันก็จะเป็น นะ มันจะมี ตัวต้านทานที่มีปัญหาได้ ก็จะเป็นนะครับ 330K ตัวนี้ยืดค่านะครับนี่นะ 470K ยืดค่านะครับ 470K ทั้ง2ตัวเนี่ยมีโอกาสนะครับ ก็ดูนะครับ ตัวค่ามากๆนะครับ 330K 470K 470K เนี่ยดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ายืดค่าหรือไม่นะครับ ก็ พบเป็นตัวต้านทานตัวนี้นั้นเพื่อน 470K ตัวนี้นะครับยืดค่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนนะ 470K นะครับตัวนี้ยืดค่านะครับ 330K ดีอยู่ 120K ดีอยู่ 470 ตัวนี้ยืดค่า 470 ตัวนี้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า 470K ตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่2 เมกนะครับ เพื่อที่จะวัดตัวต้านทานนะครับค่า 470K นะครับ นี่คือต้านทาน 470K ที่อยู่ในเครื่องนะครับเอาออกมาแล้ว วัดค่านะครับ เห็นไหมครับ เอามันไม่ได้ยืดแล้วมันขาดเลยเหรอ โอ้ยเอาเลยนะ ยืดค่าขึ้นเป็น18เมก19เมกเลยนะครับเพื่อนๆครับ 470K นะครับ 470K นี่คือตัวต้านทาน 470K นะครับ จะวัดเห็นแบบนี้นะ เหลืองม่วงเหลือง 470 แล้วก็สีทองนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อน 5% นะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยืดค่านะครับ ทีนี้นะครับตัวต้านทานเนี่ย ตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ตัวเล็กกว่า นั่นหมายความว่า ตัวต้านทานนี่จะบอกอยู่2ค่านะครับ1ค่าความต้านทานของตัวเขา และต่อมาก็คือ ค่าวัตต์นะครับ วัตต์น้อยจะตัวเล็กวัตต์มากขึ้นจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครึ่งวัตต์นะครับ1/2วัตต์นะครับ ตัวนี้1/4วัตต์นะครับ ตัวเดิม1/4วัตต์ ตัวที่จะเอามาใส่นี่มัน1/2วัตต์นะครับ ไม่มีปัญหานะครับใส่ได้เลย นะครับ ในกรณีที่เราเอาตัวใหญ่ใส่แทนตัวเก่าซึ่งมันเป็นตัวเล็กมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวเล็กไปแทนตัวใหญ่ อย่างเช่นในกรณีที่มันมีตัวต้านทาน ที่มันเป็นตัวใหญ่ในวงจรนะฮะ อย่างเช่น ตัวใหญ่นั่นแหละอยู่มุมนู้น เราตัวเล็กแบบนี้ไปใส่ก็เห็นจะไม่เหมาะนะครับ ดำเนินการนะเอาลองเอาใส่ดูนะครับ ผมได้ใส่ตัวต้านทาน 470K เข้าไปแล้ว นะครับ นี่นะครับ ขายังปล่อยไว้อยู่นี่นะครับ เห็นนะ เพื่อนดูนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดสวิตช์นะฮะเพื่อนๆจะได้ยินเสียงรีเลย์ลั่นหลังจากที่ได้ยินเสียงที่ผมเปิดสวิตช์ไปนะครับประมาณ3วิ5วินี่แหละ นะครับ เอาใหม่นะครับเสียงเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ นะครับ นั่นก็คือเสียงรีเลย์ลั่นเวลาปิดสวิตช์แล้วก็เขาจะปล่อยนะครับ สำหรับรีเลย์ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ มันก็เป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับ ผมก็คงจะดำเนินการในส่วนนี้นะต่อไปนะครับ ในส่วนตัวต้านทานตัวนี้นะครับผมก็กลัวว่ามันจะหลุดแหละ โอ้มันจะหลุดแล้วเนี่ย <laughs> นะครับต้นทาน100 โอห์มนะครับตัวนี้ โอ้จะหลุดแล้ว ใส่ไม้นะครับเดี๋ยวใส่ไม้ แล้วใส่ลงไปในวงจรแล้วบัดกรีด้านล่างเลยเห็นเป็นต่อขาอยู่นะครับ เห็นเป็นต่อขา กลัวเขาจะหลุดนะครับตัวนี้ ดำเนินการนะครับR ก็ ใส่แล้วนะครับ R ตัวโต ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์นะครับ ทดสอบทดสอบใช้งานได้โหลโหล อะโหลอะโหลอะโหลโอ้ยไฟไม่ติดนะ ไฟนี่นะครับนะ อะโหลอะโหล ทดสอบทดสอบ วอลลุ่มก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก คงจะต้องฉีดน้ำยาล้างสักหน่อยโหลโหลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ใช้งานได้เดี๋ยวต้องทีนี้ก็เดี๋ยวดูไฟ VU กันหน่อย แต่ว่า IC ผมรู้สึกว่าผมจะหมดแล้วนะ IC เนี่ย ทีนี้ในส่วนของไฟด้านหน้านี่ผม หมดไปแล้ว IC เนี่ย โอ้ยต้องแกะออกมาเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย โหดร้ายมาก โอ้โหนะครับ โหดร้ายมาก โอ้ภายใน IC เป็นแบบนี้ นะครับ ผิดพลาดยังไงเนี่ย โอ้ผิดพลาดสวิตช์หรือเปล่า นะครับนี่เนาะบางครั้งบางทีต่อสายผิดอะไรพวกนี้นะฮะ ต่อสายไฟมาลงไฟฟ้าเนี่ย สวิตช์ตัวนี้มันจะเป็น ด้านนี้จะเปิดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเปิดไฟฟ้านะฮะ ถ้าเกิดว่าลงผิดเส้นนี่ครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะเพื่อน ในกรณีสวิตช์นะ เห็นไหมครับไฟที่มาเลี้ยง ชุดนี้ฮะ ก็อาจจะเป็นได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าต่อผิดก็อาจจะเป็น IC แตกแบบนี้ได้นะครับ โอ้โห IC ผมก็หมดแล้วล่ะนะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็คงจะได้มาปัดฝุ่นแถววอลลุ่มแถวอะไรนี้สักเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับในนี้วงจรเครื่องก็ทำงานได้แล้วล่ะนะครับ มันดังแน่ๆละ R ก็นั่นนะครับดำเนินการแล้วล่ะนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอการซ่อมเครื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน เพื่อนก็เห็นวิธีการต่อในกรณีที่รีเลย์ไม่ดูดนะครับ ต่อตรงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆมีโอกาสที่จะได้ต่อตรงก็ต่ออย่างที่ผมทำนะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็นะครับในกรณี ความผิดพลาดในการไม่ดูดนั้นน่ะ ก็เป็นที่ตัวต้านทาน 470K นะครับ ที่เขายืดค่าไปนะครับเพื่อนๆครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็จบคลิปวิดีโอนะครับ พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สำหรับการซ่อมเครื่องนี้ก็จบแล้วต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ